สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag อี พี ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ดราม่าของเราวันนี้มาจาก TikTok ค่ะ เป็นเรื่องราวของดาว TikTok คนสวยที่มีผู้ติดตามกว่าหลายล้านคน น้องเกรซซี่นั่นเอง น้องเกรซเนี่ยเคยเป็นข่าวจนติดเทรนด์ทวิตไปเมื่อประมาณปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมานะคะ มารอบนี้ชื่อของน้องติดเทรนด์ทวิตอีกแล้วค่ะ ด้วยดราม่าเรื่องเดิมเลย นั่นก็คือเรื่องราวแฟนเก่าของน้องนั่นเอง แต่ที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยคือความแซ่บของเรื่องราวรอบนี้อัปเกรดขึ้นอีกแล้วค่ะ แล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงวันนี้เราจะพาทุกคนไปติดตามกันตั้งแต่ต้นเรื่องในแฮชแท็กนี้เลยเกรซซี่ค่ะ แนะนำตัวละครกันก่อนนะคะเกรซซี่หรือน้องเกรซเนี่ยเป็นดาว TikTok วัย สิบเก้า ที่มีผู้ติดตามใน TikTok สูงถึง หกจุดห้า ล้านคน YouTube หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านคน Instagram อีก หนึ่งจุดห้า ล้านคน คลิปใน TikTok ของน้องก็จะเป็นแนวไลฟ์สไตล์สดใสทั่วไปค่ะ อย่างเช่นคลิปเต้น คลิปทำอาหาร คลิปรีวิว คลิปสัตว์เลี้ยง หรือว่าคลิปต่างๆนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นหูชื่อของน้องหรืออาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อ สอง ปีที่แล้วน้องเคยมีดราม่าใหญ่เป็นของตัวเองดราม่าหนึ่งค่ะ นั่นก็คือ hashtag Great Eye นั่นเอง ซึ่งถ้าใครสนใจก็ไปติดตามดูได้นะคะ เดี๋ยวเราปักลิงก์ไว้ให้ข้างใต้ ทีนี้ผ่านมา สอง ปี ตอนนี้ชื่อน้องติดเทรนด์ทวิตอีกแล้ว แล้วคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้น เรื่องราวมันมีอยู่ว่าน้องเกรซเนี่ยมีแฟนคนหนึ่งเป็นผู้ชายค่ะ ซึ่งน้องกับแฟนหนุ่มเนี่ยก็ได้มีการถ่ายคลิป TikTok ด้วยกันบ่อยๆ จนกลายเป็นหนึ่งในคู่รัก TikTok ที่มีคนติดตามสูงอันดับต้นๆของ TikTok จากนั้นค่ะช่วงปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาน้องเกรซได้ออกมาทำคลิป TikTok แถลงนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเองได้จบความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คบกันมาได้ สี่ ปี เจ็ด เดือนค่ะน้องเล่าว่าน้องเนี่ยพยายามจะอ้อนวอนทุกอย่างแล้วแต่ฝ่ายชายยืนยันว่าจะจบความสัมพันธ์อยู่ดี น้องไม่ขอบอกเหตุผลของการเลิกกันนะคะ แต่ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน แค่บอกว่าเป็นการจบกันที่ไม่ดีเฉยๆนะ แต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะ ก็มีผู้หวังดีคนนึงเข้ามาคอมเมนต์ว่าเรื่องนี้มีมือที่สามคนรู้กันทั้งโรงเรียน จากคอมเมนต์นี้เองค่ะ มันก็ทำให้น้องเกรซเนี่ยไปตามสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะ จนได้รู้ว่าความจริงแล้วฝ่ายชายมีผู้หญิงอีกคนมานานแล้วทำให้น้องเกรซเนี่ยได้ตัดสินใจอัดคลิป TikTok ใหม่นะคะ พูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องที่ตัวเองไปเจอมา น้องเกรซบอกว่าตอนแรกเนี่ยตนเองจะไม่เล่าเหตุผลที่เลิกกันละ เพราะรู้สึกว่าเล่าไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา แต่หลังจากที่คราวนี้มาได้รู้ความจริงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันทำให้น้องรู้สึกว่าน้องอ่ะเป็นฝ่ายซื่อสัตย์กับฝ่ายชายมาตลอด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่แฟร์เลยทำไมตัวเองถึงจะต้องมาถูกกระทำแบบนี้ด้วย ในตอนที่เลิกกันตอนแรกเนี่ยฝ่ายชายไม่เคยพูดคำว่าขอโทษเลยสักครั้ง แล้วก็ไม่ยอมรับว่ามีคนอื่นด้วยจนน้องต้องไปหาหลักฐานมายืนยันเองว่าฝ่ายชายเนี่ยมีคนอื่นจริงๆ ฝ่ายชายถึงจะยอมรับว่าโอเคฉันมีคนอื่นจริงๆ แต่ก็ไม่มีการขอโทษอยู่ดีค่ะ โดยโทษว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวเองต้องมีคนอื่นเนี่ยเป็นเพราะว่า น้องเกรซเนี่ยไปด่าฝ่ายชายตอนที่ฝ่ายชายจะขอไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ ด้วยเหตุผลนี้ฝ่ายชายก็เลยบอกว่าตนเองก็เลยต้องไปมีคนอื่น เรื่องที่ฝ่ายชายนอกใจก็คือฝ่ายชายเนี่ยไปรักผู้หญิงอีกคนนึงที่เรียนอยู่ห้องเดียวกัน มีคนทั้งโรงเรียนเห็นแต่ไม่มีใครกล้ามาบอกเกรซเพราะว่ากลัวเกรซเสียใจ แล้วในวันนี้ที่เกรซรู้เรื่องค่ะ พอน้องเกรซบอกให้ฝ่ายชายเลือกระหว่างจะเลือกเกรซหรือจะเลือกผู้หญิงคนนั้น ฝ่ายชายบอกว่าขอไม่เลือกขอเก็บไว้ทั้งสองคนเลย อันนี้คือเรื่องราวที่น้องออกมาชี้แจงใน TikTok นะคะ ก่อนที่จะมีการโพสต์ผ่านทวิตของตัวเองว่า เราขอพอแล้วค่ะ ทุกคนไม่เป็นหมาแล้วนะคะคบกับคนอื่นด้วยมีเราด้วย นอกกายนอกใจเรามีหลักฐานนะคะ แต่ไม่ขอเปิดเผยขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่น้องเกรซออกมาแฉฝ่ายชายในคราวที่แล้วนะคะ ซึ่งนอกจากจะมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นแล้วอ่ะแม่ของฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามเนี่ยก็ได้มีการติดต่อน้องเกรซมาด้วยนะแล้วก็บอกว่าจะขอเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับน้องเกรซข้อหาทำให้ลูกสาวเขาเสื่อมเสีย โดยบอกว่าเกรซเนี่ยไม่มีหลักฐานสักหน่อยว่าลูกสาวเขาเนี่ยไปมีอะไรกับแฟนของน้องเกรซ ซึ่งน้องเกรซก็บอกว่าถ้าจะแจ้งความก็เชิญได้เลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีหลักฐานนะคะ แล้วก็อยากให้คุณแม่เนี่ยช่วยฟังความจากทั้งสองฝ่ายก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะ อันนี้ก็คือจบเรื่องราวของภาคแรกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปต่อกันในภาคที่สอง เรามีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมาพูดถึงกันก่อนค่ะ สิ่งนั้นก็คือ OPHTUS แว่นกรองแสงสีฟ้ารุ่น Phantom แว่น OPHTUS จากตระกูล Exalted Stainless Series หนึ่งในแว่นรุ่นตัวท็อปของ OPHTUS ค่ะ ตอนนี้ขายดีมากๆ จนต้องเปิด pre-order กันแล้ว นอกจากเหตุผลในเรื่องการถึกความทนทานสามารถบิดงอได้ แล้วก็ช่วยถนอมสายตาได้แล้วเนี่ย มันยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้แว่น Phantom เป็นรุ่นยอดนิยม นั่นก็เพราะว่าแว่นรุ่น Phantom เนี่ยมันสามารถเข้ากับรูปหน้าของทุกคนได้ทุกรูปหน้าค่ะ จากทรงแว่นที่เป็นทรงสามเหลี่ยมคว่ำขอบกลมมนทำให้คนที่ใส่เนี่ยหน้าดูแคบลงแล้วก็คางเนี่ยดูกว้างน้อยลงด้วย ดังนั้นมันจึงช่วยพรางสายตาให้หน้าของเราดูเด็กลงแล้วก็เล็กลงได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแว่นรุ่นนี้เหมาะกับคนที่หน้าเหลี่ยมมากๆเลย เพราะว่าจะช่วยลดความเหลี่ยมของหน้าลงได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถไป pre-order กันได้ที่ Facebook ของทาง OPHTUS หรือว่าจะไปที่ช็อป OPHTUS ที่สยามสแควร์ซอยห้าก็ได้นะ จบดราม่าภาคหนึ่งและการขายของไปแล้วค่ะ ต่อมาเรามาดูดราม่าภาคสองกัน ดราม่าภาคสองมันเริ่มต้นมาจาก Twitter ค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าน้องเกรซเนี่ยได้อัพภาพ ไอ จี Story ของหญิงสาวที่เกรซอ้างว่าเป็นมือที่สามนะคะ ลงในทวิตของตัวเองโดยภาพดังกล่าวเนี่ยเป็นแชทไลน์ที่ฝ่ายชายเนี่ยบอกสุขสันต์วันครบรอบหนึ่งเดือน น้องเกรซเนี่ยได้แคปภาพนี้มาลงพร้อมบอกว่านับผิดหรือเปล่าคะ แอบแซบกันมาเกือบหนึ่งปีเพิ่งจะมานับหนึ่งเดือน ดูภูมิใจในความรักที่แย่งชาวบ้านมาจังเลยเนาะ Hashtag เกรซี่ เท่านั้นแหละจากกระแส Hashtag เกรซี่ จากที่มันเคยหายไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาก็กลับขึ้นมาบูมอีกครั้งค่ะจากนั้นน้องเกรซก็ได้มีการเข้ามาทวิตเพิ่มเติมอธิบายนะคะ บอกว่าเหตุการณ์ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มจากการทะเลาะกันเรื่องที่ฝ่ายชายจะไปเรียนต่อต่างประเทศ แต่เกรซเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบรักระยะไกลมากๆก็เลยบอกว่าขอกลับไปคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะเอายังไงต่อ ถ้าสมมุติว่าเธอจะไปนานเราก็อาจจะไปต่อกับเธอไม่ได้ ก่อนที่ไม่นานเนี่ยเกรซจะไปจับได้ว่าฝ่ายชายเนี่ยมีมือที่สามนะคะ หลังจากนั้นพอฝ่ายชายคบกันไปได้ไม่นานสรุปว่าฝ่ายชายไม่ไปเรียนต่อต่างประเทศละเกสก็เลยบอกว่าเรื่องการไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันก็น่าจะเป็นข้ออ้างที่อ้างมาเฉยๆเพื่อหาเรื่องเลิกกับน้องเกสเท่านั้นเอาตรงๆ move on ได้แล้วแต่คิดว่าความไม่ละอายใจต่อคนคือเกินหน้าเกินตาไปมากเป็นเรามีจิตสำนึกจะไม่กล้าเปิดตัวคนที่คบหรอกนะคะจะคิดว่าเราเจ้าคิดเจ้าแค้นก็ไม่แปลกเลยคำพูดแต่ละอย่างที่นางทำกับเราเราเจ็บทั้งกายทั้งจิตใจถ้าจะปล่อยไปก็มีแต่ในละครเท่านั้นแหละใครจะบอกว่าเรากัดไม่ปล่อยใช่ค่ะเรากัดไม่ปล่อยแน่ๆมีเรื่องที่พีคกว่านี้แล้วแม่งก็ยิ่งผุดขึ้นมาเรื่อยๆทำให้ได้รับรู้ว่าระหว่างที่คบกันต่อหน้ากับลับหลังมันโคตรจะไม่ใช่มาพูดว่าเลือกผู้หญิงคนนี้เพราะเวลาทะเลาะกันเขาอยู่ข้างเราตลอดตลอดเวลาที่เราคบกันมาเกส support ฝ่ายชายมาตลอดทั้งค่าที่พักค่ากินค่าอาหารค่าเดินทางยาสีฟันแปรงสีฟันเสื้อผ้าแบรนด์เนมยันไปถึงกางเกงในเก็บห้องให้ล้างจานที่ถูกดองไว้เป็นอาทิตย์ล้างห้องน้ำที่ไม่เคยล้างเลย สามสี่ เดือนช่วงแรกๆที่คบกับฝ่ายชายแม้แต่ค่าถุงยางฝ่ายชายยังไม่เป็นคนออกเลยตนเองต้องเป็นคนสั่งซื้อถุงยางมาให้ฝ่ายชายใช้ด้วยซ้ำพร้อมกันนี้ในโพสต์ยังมีการแนบสลิปค่าถุงยางอนามัยมาด้วยนะเพื่อยืนยันว่าตนเองเนี่ยเป็นคนซื้อถุงยางให้ฝ่ายชายจริงๆเกสมองว่าถ้าไม่รักกันแล้วบอกกันตรงๆก็ได้ไม่ใช่แอบแซบกันมาเกือบปีแล้วอ้างนู้นอ้างนี้เพื่อจะเลิกกันที่พูดเนี่ยไม่ต้องการให้กลับมาตอนแรกยืนยันว่าไม่คิดจะออกมาพูดจริงๆแต่พอเลิกกันสักพักเรื่องก็ค่อยๆผุดขึ้นมาเรื่อยๆจนเริ่มรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราเอามากๆและเราไม่อยากใจดีกับคนที่ทำร้ายเราแล้วค่ะเลยขอออกมาพูดให้จบๆนอกจากนั้นเนี่ยน้องเกสก็ยังมีการลงคลิปใน TikTok นะคะบอกว่าความจริงเรื่องที่ออกมาพูดเนี่ยเป็นเฉพาะเรื่องราวที่ตนเองมีหลักฐานเท่านั้นมีเรื่องราวอีกมากมายที่ตัวเองอะรู้มานะแต่ไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันซึ่งเรื่องราวที่ออกมาพูดทั้งหมดที่มีหลักฐานเนี่ยคิดเป็นแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องราวพีคๆทั้งหมดที่น้องเกสต้องเจอมาเท่านั้นนะแต่หลังจากนั้นค่ะในวันนี้หลังจากที่ แฮชแท็ก เกรซซี่ขึ้นเทรนด์ทวิตอันดับหนึ่งไปเมื่อวานอ่ะวันนี้มันมีแอคหลุมเกิดขึ้นมาแอคหนึ่งค่ะเป็นแอคที่ออกมาปกป้องทางฝ่ายผู้หญิงที่โดนกล่าวหาว่าเป็นมือที่สามแล้วก็แฟนเก่าของน้องเกสนะคะเขาบอกว่าฝ่ายชายไม่ใช่ไม่พยายามขอบอกเลิกนะแต่ขอบอกแล้วทางเกสขู่จะฆ่าตัวตายตลอดจะให้ฝ่ายชายทำยังไงอ่ะอยู่ก็อึดอัดออกมาก็ไม่ได้ซึ่งเรื่องฆ่าตัวตายเนี่ยมันเป็นความจริงนะคะน้องเกสเคยออกมาพูดเองว่าตัวเองเนี่ยเคยฆ่าตัวตายจริงๆโดยการพยายามกินยานอนหลับเกินขนาดฝ่ายชายเนี่ยไล่ให้ไปล้างท้องแล้วก็บอกว่าจะไม่ไปงานศพด้วยเพราะว่าน้องเกสเนี่ยทำตัวเองนะอันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะแล้วความเห็นของโซเชียลมีเดียเป็นยังไงกันบ้างเอาจริงๆความเห็นของโซเชียลมีเดียรอบนี้ก็คล้ายๆกับรอบที่แล้วค่ะก็คือทีมเกสเกือบหมดแหละความเห็นอย่างแรกคือคนส่วนมากเนี่ยรับไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยเรื่องที่ฝ่ายชายไม่รับผิดชอบเรื่องถุงยางเลยมันควรจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายชายหรือเปล่าทำไมถึงจะต้องให้ฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายนั่งซื้อถุงยางมาให้ใช้ด้วยอ่ะมันตลกอ่ะแล้วมันก็ไม่โอเคมากๆด้วยอย่างที่สองค่ะคือเขามองว่าน้องเกรซมีสิทธิ์ที่จะขุดเรื่องนี้ขึ้นมาพูดไม่ว่าจะกี่ครั้งเรื่องนี้จะผ่านไปกี่ปีก็ตามน้องเกรซก็ยังสามารถขุดขึ้นมาพูดได้เสมอเพราะเรื่องนี้เกรซเป็นคนที่โดนทำร้ายและการที่ move on ได้แล้วไม่ได้แปลว่ากลับไปด่าไม่ได้นะคะสาวทำไมน้องเกรซจะต้องอยู่นิ่งๆเงียบๆด้วยล่ะในเมื่อตัวเองเป็นคนโดนกระทำซะขนาดนั้นอย่างที่สามก็คือถ้าพวกฉันเป็นฝ่ายมือที่สามเนี่ยพวกฉันไม่กล้าอวดนะและอย่างสุดท้ายค่ะคือความไม่เข้าใจเรื่องที่ว่าทำไมเวลามีเรื่องแบบนี้ทีไรอ่ะ คนที่เป็นประเด็นในดราม่าคนที่เป็นคนผิดเนี่ยจะต้องมีคนไป follow เยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกทีเลย unfollow กันได้แล้วเลิกให้แสงผิดคนสักทีนะ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวใน hashtag เกรซซี่ ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคสองนะคะ แล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ข้างล่างเหมือนเดิม แต่ค่ะเรื่องราวนี้มันอาจจะยังไม่จบเพราะน้องเกรซเนี่ยมีการออกมาทวิตนะคะ บอกว่าขออวสานตอนจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดือนหน้าเจอกันใหม่ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกนะคะ ว่าเดือนหน้าเนี่ยน้องจะมีหลักฐานใหม่หรือมีอะไรเข้ามาแฉในเรื่องราวนี้อีกหรือเปล่านะและเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปดราม่าสรุปแฮชแท็กในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปของเราไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย